ช็อกโก้เมนโทอมแล้วฟิน เต็มรสช็อกโกแลต และฟินให้สุดกับรสใหม่ Salted Caramel ฟินได้แบบไม่มีน้ำตาลช็อกโก้เมนโทเม็ดอมอารมณ์ช็อกโกแลตจาก Fisherman's Friend
Lazada เก้าสิบเก้า ลดอลัง ปังทุกแบรนด์ ลดแรงสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ไปช็อปเลย
เมื่อเชฟฝรั่งเศสสุดครีเอทีฟหลงใหลเสน่ห์วัตถุดิบไทย เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์สามเมนูใหม่เพื่อคนไทย French Kiss Bangkok Spiral แป้งกรอบหอมเนยและใบเตย ครัวซอง สี่สิบแปด layer ฉ่ำมะม่วงหวานสดชื่น เอแคลร์ครีมมะพร้าว สัมผัสนุ่มละมุน ลิ้มรสสามเมนูฝรั่งเศสแท้ที่คิดถึงคนไทยได้แล้ววันนี้ ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กงทรองเชคิเย่ทุกสาขาและหลากหลายช่องทางเดลิเวอรี่
ก็ฉันเองที่จะไปส่งให้เธอ บริการจะส่งถึงบ้านอยากให้เธอนั้นประทับใจและเพราะฉะนั้นได้โปรดไว้ใจ ให้ฉันเข้าไปใกล้เธอ เซเว่นเดลิเวอรี่ยินดีจะขี่ไปหาเธอ ทันทีที่เธอต้องการเธอหิวเมื่อไรให้บอกพร้อมใจจะบริการไม่มีหมดโปรแน่นอน